สวัสดีครับนักศึกษาม.6 8 เดือน วันนี้เรามาคลิป เฉลยแนวทดสอบวิชาชีพคลิปที่2นะฮะ ในช่วงแรกผมจะเฉลยในส่วนของพวกคอมพิวเตอร์ไปก่อนนะฮะ เรามาดูข้อ 43 ครับ ข้อใดกล่าวถึง intranet กับ extranet นะ ถ้าเราสมมติว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะบางทีเราก็ต้องเดาศัพท์ใช่ไหม เนี่ยเราดู คำว่า intra นะ intra แปลว่าข้างในนะ net นี่ก็มาจากคำว่า network เครือข่ายนั่นเอง นะ ก็คือเครือข่ายที่ใช้ภายใน อันนี้เรายังไม่รู้อะไร เราดูจากศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนนะ extra net นะ net ก็มาจากคำว่า network เครือข่าย extra ก็คือ ภายนอกนะ extra นะ เกินกว่านะฮะ ออกไปข้างนอกนะฮะ extra นะเราก็อาจจะจากคำศัพท์นี้เราอาจจะพอรู้แหละ ทีนี้ก็มาดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราก็ถาม นะวิกิพีเดียนะ อันนี้ฮะวิกิพีเดีย อ๋อนะ มันสีดำอะไร วิกิพีเดียนะฮะก็เข้า อย่างที่เคยทำให้ดูนะฮะเข้าวิกิพีเดียแล้วก็ search คำว่า intranet เนี่ยเขาก็ เราไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยนักศึกษาอีกหน่อยศึกษาปวสปริญญาตรีอะไรสูงขึ้นไปหรือทำงาน ไม่ได้ศึกษาต่ออะไรก็แล้วแต่หรือศึกษาต่อแล้วทำงานก็ วิกิพีเดียก็จะ เป็นอะไรที่นักศึกษาจะใช้ ในการเรียนหรือการทำงานในอนาคตต่อไปได้นะครับ อย่างเราไม่รู้อินเทอร์เน็ตเราเข้าวิกิพีเดียแล้วก็ search อินเทอร์เน็ต ทีนี้ก็มาดูเขาว่าไง คือเขาบอกงี้ อินเทอร์เน็ตเนี่ยคือ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็คือ network ก็คือมาจากคำว่าเน็ตอันเนี้ยคือ เน็ตแบบภายในองค์กร แต่ว่า เป็นเน็ตที่ไม่เหมือน LAN นะฮะไม่เหมือนพวก local area network แต่เป็นการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต นะ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอินเทอร์เน็ตคือใช้โปรโตคอลเหมือนกัน กับอินเทอร์เน็ตเลย คือว่ามันจะมีเว็บไซต์แล้วก็มีเว็บเบราว์เซอร์ด้วยเนี่ยเหมือนเราท่องอินเทอร์เน็ตเลย แต่เว็บไซต์แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์เนี่ย แล้วก็มีอีเมลด้วยนะมีเว็บไซต์เว็บเบราว์เซอร์และอีเมลแต่เว็บไซต์เว็บเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะ network ที่อยู่ภายในองค์กร อันหนึ่งเท่านั้นเองคือไม่ได้กว้างออกไปเหมือนอินเทอร์เน็ตนะแต่การใช้งานเนี่ย หน้าตาโปรแกรมอะไรจะเหมือนกับอินเทอร์เน็ตเพราะว่ามันใช้โปรโตคอล IP เนี่ยเหมือนกับอินเทอร์เน็ตเลย นะทีนี้มาดู เสร็จแล้วเขาบอกว่า เวลาเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตเข้ากับอินเทอร์เน็ตจะต้องติดตั้ง firewall นะคือป้องกันควบคุมข้อมูลเข้าออกอาจจะป้องกันไวรัสก็ได้นะ อันนี้เรามาดูหน้าตาของอินเทอร์เน็ต นี่ เห็นไหมอันนี้นี่ตัวอย่างโปรแกรมอินเทอร์เน็ตจะเห็นว่าเหมือนโปรแกรมอินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหมฮะเนี่ยมี เมนูเรียงอยู่เงี้ยนะไปคลิกมันก็ตกลงมาแล้วก็หน้าตาเหมือนเว็บเพจเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็ใช้โปรแกรมแบบเบราว์เซอร์ได้ด้วยนะอันเนี้ยคือ intranet ทีนี้ extranet คืออะไร extranet เราไม่รู้เราก็ถามวิกิพีเดียเหมือนเดิมนะ extranet เขาก็บอกงี้คือเครือข่ายที่เชื่อมอินเทอร์เน็ต นะกับคอมพิวเตอร์นอกองค์กร ก็คือเราต้องมีอินเทอร์เน็ตภายในแล้วก็เชื่อมกับคอมพิวเตอร์ข้างนอกองค์กรนะฮะนี่เขาก็ยกตัวอย่างว่า อย่างสมมติว่าระบบคอมพิวเตอร์ของสาขานะก็จะเชื่อมต่อ กับ ภายนอกอาจจะ เป็นจุดต่อจุดหรืออาจจะเชื่อมอินเทอร์เน็ต หลายๆอันเข้าด้วยกันก็ได้คือ extranet ก็คืออาจจะเชื่อมอินเทอร์เน็ตหลายๆอันเข้าด้วยกันก็ได้นะฮะ นี่เราก็เห็นแล้ว ก็ ตอนนี้ เราก็ พอจะตอบได้แล้วก็คือต้องภายในองค์กรกับเชื่อมออกภายนอกองค์กรก็คือ เครือข่ายภายในกับภายนอกก็กอไก่นะ ไป44ไม่ได้ หน้าที่หลักของหน่วยเก็บข้อมูลสำรองคืออะไร ก็ สำรองไฟล์ ใช้ในกรณีฉุกเฉิน นะหรือว่าเก็บข้อมูลที่ประมวลผลเสร็จแล้ว เก็บข้อมูลที่ไม่ได้ใช้งานขณะนั้นไว้ ข้องอเก็บข้อมูลที่มีปริมาณมากๆไว้ใช้ยามจำเป็น ก็ จริงๆอย่างหน่วยความจำสำรองเนี่ยเขาก็พูดถึง ฮาร์ดดิสก์ใช่ไหม ก็ คือภาษาไทยเนี่ยมันกำกวมเพราะว่า ข้อมูลสำรองเนี่ยเขา อย่างนี้นะ เนี่ย มันไม่รู้มันจะหมายความภาษาอังกฤษคำไหน คือในตำราของเราเนี่ยคำว่าข้อมูลสำรองเนี่ยมันหมายถึง data storage หมายถึง storage เนี่ยในตำราของเราเนี่ยมันจะหมายถึง storage ซึ่ง storage ตัวเนี้ยมันหมายถึง hard disk นะหน่วยความเก็บความจำขนาดใหญ่ที่ตอนนั้นน่ะขณะนั้นยังไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะ หรือประมวลผลเสร็จแล้วมันก็ถูกนะจริงๆขอไข่ขอควายก็ถูก แต่อย่างข้อกอไก่กับงองูเนี่ยหมายถึง สำรองปริมาณมากๆไว้ใช้ยามจำเป็นหรือกรณีฉุกเฉินเนี่ยมันจะมีอีกอันหนึ่งคือ backup คำว่า backup เนี่ย ทีนี้พอคำภาษาไทยมันใช้ภาษาไทยว่าสำรองเลยไม่รู้ว่ามันจะหมายถึง storage หรือหมายถึง backup กันแน่ เพราะความหมายมันต่างกัน อย่าง backup เนี่ยหมายความว่า ในคอมพิวเตอร์เรามี hard disk นะแต่ถ้าข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญอย่างเป็นองค์กรเนี่ยเขาจะไม่เก็บ ข้อมูลอยู่แค่ใน hard disk อย่างเดียวเขาจะต้องสำรองข้อมูลไว้อีกชุดหนึ่งอยู่ภายนอกซึ่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะเป็นเทปหรือดิสแต่เดี๋ยวนี้มันเขาก็ไม่ใช้แล้วเพราะว่าสมัยก่อนฮาร์ดดิสก์มันแพงเดี๋ยวนี้ฮาร์ดดิสก์มันถูกราคาถูก backup ก็เลยใช้ฮาร์ดดิสก์อาจจะเป็น ฮาร์ดดิสก์ภายนอกที่เรียก external hard disk อย่างเงี้ย นะส่วน storage ก็จะหมายถึงฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ภายใน ทีนี้พอเป็นใช้ภาษาไทยเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าไอ้สำรองเนี่ยมันจะหมายถึง backup หรือหมายถึง storage นะถ้าหมายถึง storage นะฮะตามหนังสือของเราอะจริงๆข้อมูลสำรองคือหมายถึง storage ก็หมายถึงว่า ข้อมูลที่ ไม่ได้ใช้งานขณะนั้นหรือประมวลเสร็จแล้วก็อาจจะเป็นขอหรือคอเนี่ย ก็ได้นะแต่คอควายก็น้ำหนักมากกว่า แต่ถ้าคำว่า storage หมายถึง backup เนี่ยมันจะหมายถึงข้อกอ <laughs> ก็ไม่รู้ยังไงก็วิเคราะห์ให้ดูนะนักศึกษาก็เลือกเอา45ข้อใดเป็นขั้นตอนการทำงานของคอมพิวเตอร์ก็ต้องมี input นำเข้าใช่ไหม process ประมวลผลแล้วก็ output นี่อันนี้ก็ถูกอยู่แล้วนะ จริงๆมันต้องมี storage อยู่ตรง process ด้วยนะ จริงๆเป็นสี่ขั้นตอนก็คือ ตามหนังสือเรามันจะต้อง input process storage แล้วก็ output นะ ทีนี้ เราอาจจะ Input output process อันเนี้ย save ก็คือ storage จริงๆอย่างนี้ก็ถูกนะฮะแต่จริงๆ save มันต้องอยู่ตรง process จำได้ไหมในตำราเรามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ มันจะเป็น คือตรง storage มันจะอยู่ตรง process นะ ลองเปิดให้ดู ก็ เราไม่รู้เขา อิงตำราเล่มไหนก็ บอกลำบากก็ คำถามที่ใช้มักจะเป็น คำถามที่แบบ ไม่ได้ เป็น มาตรฐานทั่วไปนักมันก็ลำบากกับเราเหมือนกัน เหมือนกับเราต้องเดาใจอะเดาใจว่า คนออกข้อสอบนี่ก็เน้นไปในแนวไหน ใช้ไม่ได้ ก็ไปดูคลิปเก่าก็ได้นี่ ชอบนะ ดูข้ออื่นกันเลยเดี๋ยวค่อยกลับมา ปล่อยมันทำงานไปก่อน มาละ อันนี้นะฮะ ที่มันมี input แล้วก็ process ใช่ไหมแล้วตรง process เนี่ยมันจะมีลูกศรลงข้างล่างว่า storage แล้วตรง process ก็มี output จริงๆแล้วถ้าตามตำราของเราเนี่ยมันก็ไม่ถูกหมดเลย มันมี4ขั้นตอนแต่ไอ้ตรง save หรือ storage มันต้องทำอยู่ตรง process ไม่ใช่ทำภายหลัง output แล้ว นะ โอ้ย อันนี้จำได้ไหมฮะ กระบวนการคอมพิวเตอร์ ถ้าใน ในตำราของเราจะเป็นงี้ input process output แล้วก็ตรง process เนี่ยจะมี storage ด้วยเนี่ยถ้าตำราเรา เนี่ยของเราจะเป็นอันนี้ แต่ถ้า เนี่ยของนี่ตำราเราจะเป็นอย่างนี้เลย input process output แล้วก็ตรง process มี storage เข้าออก เนี่ยถ้าตามตำราเรามันก็มี 4 แต่เราไม่รู้ว่าเขายึดตำราไหน ถ้าที่อื่นบางทีเขาก็ไม่พูดถึง storage ใช่ไหมเขาพูดถึงเนี่ย input process output เลยไม่ต้องพูดถึง storage ก็พูดถึงว่ากระบวนการก็มีแค่ 3 อัน ก็มีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะยึดตำราไหน ก็เลยไม่รู้จะ เลือกคำตอบไหนถูก อย่างอันนี้ใช่ไหม อันนี้มันตำราเราเนี่ยตรงกลางเนี่ยคือ process คือประมวลผลมี input เข้ามาแล้วก็ process แล้วก็มี output แต่ตอนที่ process นี่ก็จะมี storage ตรงนี้ secondary storage จะเปิดให้ดู Secondary storage ก็คือ hard disk อ่ะอย่างอันเนี้ยเหมือนเลยเนี่ย input process output แล้วก็ storage ถ้าตามโจทย์คำว่า storage ก็หมายถึง save นั่นเองเนี่ย secondary storage เนี่ยอันนี้เหมือนตำราเรา ตรงกลางของเราไม่มีรายละเอียดข้างใน คือเป็นแค่กล่องแล้วบอกว่าเป็นหน่วยประมวลผลกลาง อันนี้ตามตำราเรา ถ้าตามตำราเราก็ต้องมี 4 นะ แต่ ถ้าเขาไม่ถือไอ้ secondary storage เขาถือกระบวนการคือ เข้า input แล้วก็ประมวลผลแล้วออกก็แค่ 3 นั่นเอง อันเนี้ยก็ คือเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาไหนจริงๆอันนี้ก็เหมือนใช่ใช่ไหมฮะ สี่ขั้นแต่สี่ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรถูกเลย เพราะว่าสี่ขั้นตอนจริงตรง storage มันต้องออกจาก process แต่พูดถึงเขาอาจจะถืออันนี้เป็นคล้ายๆก็ได้ มันอยู่ที่เขาเลือกตำราเล่มไหนนะ ถ้า เนี่ย ก็มีกอไก่กับคอควาย นึกดูอ๋อ จะไปข้อ มาแล้ว <laughs> กัญชา ชิ ข้อ การเลือกรหัสผ่านมีข้อควรระวังในเรื่องอะไร ก็คือ ปกติที่ในรหัสผ่านเขาห้ามใช้ก็คือพวก ห้ามใช้พวกสัญลักษณ์พิเศษนะฮะอาจจะใช้ได้บางตัวเช่นขีดตรงกลาง หรือขีดล่างอะไรเงี้ยแล้วแต่ ไอ้โปรแกรม เพราะว่ารหัสผ่านเนี่ยมันหลายหลายอย่างอาจจะรหัสผ่านของอีเมลรหัสผ่านของ Facebook รหัสผ่านของ โปรแกรมต่างๆกันเว็บบอร์ดอะไรซึ่งแต่ละอันมันก็มีข้อไม่เหมือนกันแต่ข้อควรระวังก็มักจะหมายถึงสัญลักษณ์พิเศษเพราะเขามักจะมีการห้ามใช้นะฮะ หรือให้ใช้ได้บางอย่างบางชนิด 47 ส่วนประกอบใดไม่อยู่ในตัวเครื่องนะ CPU printer driver sound card นะ CPU ก็คือหน่วยประมวลผลกลางนะฮะ driver นี่คือเป็นโปรแกรมที่ทำให้รู้จักอุปกรณ์ภายนอกอย่างเราจะเสียบ printer เข้ากับ CPU เนี่ยมันจะต้องมีซอฟต์แวร์ driver ที่ตรงกับ printer รุ่นนั้นมันถึงจะ CPU ถึงจะมองเห็น printer อันนี้คือซอฟต์แวร์แต่ก็อยู่ในตัวเครื่องนะ sound card คือ แผ่นที่สำหรับ ต่อลำโพงนะแต่ตรงนี้เสียบอยู่ในตัวเครื่องแต่ลำโพงเนี่ยอยู่ภายนอกมันเสียบเข้ากับ sound card อีกที อุปกรณ์ที่ไม่อยู่ในตัวคอมพิวเตอร์คือเครื่องพิมพ์นะพิมพ์เตอร์48 48 ก็ข้อใด บอกถึง แนวทางในการรักษาความปลอดภัยให้กับ information นะสารสนเทศก็คือ information ก็พูดถึงตัวข้อมูลนะ ว่าจะรักษาความปลอดภัยยังไง คือกอไก่อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะต้องทันสมัยจริงๆนี่ไม่เกี่ยวเลยนะฮะ ข้อขอไข่มีการใส่โปรแกรมป้องกันไวรัสอันเนี้ยมีส่วนเพราะว่าโปรแกรมป้องกันไวรัสมันจะป้องกันการ ขโมยข้อมูลนะ หรืออาจจะทำลายข้อมูลนะพวกไวรัสเนี่ยมันจะขโมยก็มีทำลายก็มี ทำบังไม่ให้เห็นก็มีอะไรเงี้ยนะนั้นโปรแกรมไวรัสก็เป็นการรักษาความปลอดภัยข้อมูล ห้องคอมพิวเตอร์มีอุณหภูมิติดแอร์ควบคุมอุณหภูมิและติดแอร์อันนี้ก็ถูกต้องเพราะถ้า ร้อนเกินเนี่ยบางทีข้อมูลอาจจะสูญเสียไปได้นะฮะ ก็ขอควายก็ใช่ รักษาความปลอดภัยขอไข่ใช่งองูสำรองข้อมูลลงเทปดิสฮาร์ดดิสคือเดี๋ยวนี้ไอ้เทปแต่แผ่นดิสก็ไม่ใช้กันแล้วมันความจุมันน้อย และสมัยก่อนเขาต้องใช้เทปดิสเพราะว่าราคาพวกนี้มันถูก ฮาร์ดดิสสมัยก่อนมันแพงมากแต่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้ฮาร์ดดิสมันราคาถูกแล้วก็ ใช้งานง่ายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็ คือภายในคอมพิวเตอร์ก็มีฮาร์ดดิสก์แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ภายนอกมาสำรองข้อมูลเลยเนี่ยจริงๆก็คือ แต่อันก็ถามว่าอันไหนไม่ใช่นะ ที่ไม่ถูกต้องนะเขาถามว่าอันไหนไม่ถูกต้องก็คือกอไก่ไม่ถูกต้องคือไม่จำเป็นต้องทันสมัยนะ49 หลักการสำรองข้อมูลใดถูกต้องเหมาะสมนะเก็บไว้ในมอนิเตอร์มอนิเตอร์คือจออันนี้ไม่เกี่ยวนะเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ใช่ เขียนลงใน CD ก็ใช่ เก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์อันนี้ไม่ใช่การสำรองแต่สำรองคือต้องเอาออกข้างนอกเนี่ย เพราะฉะนั้น ก็ มันก็เป็นไปได้ขอไข่คอควายนะ ก็ถ้าพูดตามหลักวิชาการเนี่ยเขามักจะหมายถึงคอควายมักหมายถึงเขียนซีดีออกไปเก็บข้างนอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่มีใครปฏิบัติแล้วคือไอ้ทฤษฎีหนังสือเขียนเก่าๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลย คือเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ถ้าจะสำรองข้อมูลเขาก็เอา external hard disk เสียบแล้วก็เก็บเลยเนี่ยของจริงเนี่ยมันจะเป็นขอไข่แต่บางทีตำราที่มันเก่าหน่อย มันไม่ทันสมัยมันก็จะระบุไว้ว่าเป็นคอควายนะ ลำบากไหมนะ ข้อ 50 กระบวนการ ใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหาขั้นแรกต้องทำไงต้อง identify ปัญหาก่อนคือระบุตัวปัญหาก่อนนะ กอไก่ไม่ใช่ปฏิบัติยังไม่รู้ปัญหาจริงต้อง ระบุปัญหานะวางแผนแล้วก็ปฏิบัติพอปฏิบัติแล้วก็ ทดสอบประเมินผลไม่ใช่ต้องระบุปัญหาวางแผนทดสอบประเมินผลแล้วก็ปฏิบัติก็คืออันนี้อันก่อน อันนี้อันที่2แล้วก็อันนี้ที่3ปฏิบัติอันที่4ต่อไป51ข้อใดเป็นการเลือกฮาร์ดแวร์ที่ถูกต้องการ์ดจอ PCI ใช้กับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่อันนี้ไม่ใช่นะทีนี้ ถ้าข้อมูลอันนี้มัน พูดเมื่อหลายปีก่อนมันอาจจะถูกเมื่อสมัยก่อนตอน PCI ออกใหม่ๆก็พูดเนี่ยถูกแต่ถ้ามาพูดวันนี้เนี่ยอันนี้ผิดเลยเพราะ PCI เนี่ยความเร็วมันเป็นเมกเองเดี๋ยวนี้การ์ดจอรุ่นอื่นๆมันเป็นกิกความเร็วในการส่งนะฮะ เนี่ยเปิดให้ดูก็ได้ อ๋ออยู่นี่อยู่ เปิดไม่ขึ้น <laughs> ก็คือการ์ด PCI เนี่ยเป็นการ์ดจอรุ่นที่ถ้าพูดวันนี้เนี่ยมันช้ามาก คือ อาจจะ แนวข้อสอบนี่มันอาจจะเก่าหรือไงก็ไม่รู้นะ ก็เลยไม่ค่อย เนี่ย PCI นะฮะการ์ด PCI เนี่ยมันความเร็ว 133 เมกะบิต per sec นี่มันโบราณมากเนี่ยเราดูรุ่นใหม่ๆมันความเร็วเป็น เนี่ยเองตัวเนี้ยความเร็ว4 จิกะไบต์นะ นี่มัน นิดเดียวมันไม่ใช่ อ่ะ ก็ หลุดไปแล้ว โอเคที่ก็เห็นนะก็คือไม่ใช่นะฮะคือ PCI นี่ ไม่ใช่ รุ่นใหม่อะไรรุ่นโบราณ ความเร็วต่ำมาก นะข้อกอไก่ก็ไม่ถูกนะฮะ ไม่ควรใช้จอ LCD เพราะมีการกระจายรังสีมากอันนี้ไม่ใช่นะฮะเพราะ LCD เนี่ยกระจายรังสีน้อย ถ้าพวกจอ CRT เนี่ย เคยเห็นนะฮะจอรุ่นเก่าๆเหมือนทีวีสมัยเก่าอ่ะมันจะเป็นนี้ เนี่ย โทรทัศน์รุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็นพวกเรียก CRT นะ Cathode Ray Tube นะ เนี่ยพวกนี้มันจะเป็น โทรทัศน์รุ่นเก่าที่ไม่ใช่จอแบนจะเคยเห็นใช่ไหมโทรทัศน์ที่ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นนะ จอคอมพิวเตอร์สมัยก่อนก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกันคือเป็น CRT นะแต่ที่ว่ามันเป็น LCD เนี่ยเป็น Liquid Crystal นะ Display ไอ้ Liquid Crystal มันเหมือนมีน้ำอยู่ข้างในไอ้พวกจอแบนเนี่ยเราเอานิ้วไปแตะๆดูนะมันเหมือนมีน้ำอยู่เนี่ยก็เรียกเป็น LCD พวกนี้รังสีน้อยถ้าแบบ CRT แบบเก่าเนี่ยมันจะรังสีเยอะมากนะฮะอันตราย อันนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่า กลับกัน คนเลือกการเลือก CPU ที่ใช้งานกราฟิกควรใช้ความเร็วต่ำอันนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่า ไอ้ กราฟิกเนี่ยมันต้องใช้ความเร็วสูงถึงจะทำงานได้นะฮะในพวกกราฟิกเนี่ยจะกินกำลังของ CPU มากงั้นอันนี้ไม่ถูกเลยงองูโปรแกรม Photoshop ควรใช้หน่วยความจำ 256 เมกแล้วก็ไม่ถูก เพราะว่าเมื่อกี้ผมปิดไปแล้ว มันเปิดช้านะจะไป search ใน Google ดูก็ได้นะ Photoshop เนี่ย ปัจจุบันนี้ อย่างน้อยต้องมี2 กิกะไบต์นะหน่วยความจำเนี่ยขั้นต่ำ2 กิกะไบต์ในการเปิด Photoshop เพราะฉะนั้น ไม่มีไหนถูกเลย52เว็บไซต์ในข้อใดเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูลก็คือ Google นะฮะเปิดกอไก่53ถ้าต้องการสนทนากับเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตสนทนาคำว่าสนทนาก็คือแชทนะอันนี้เราไม่รู้จักแต่มันอันนี้ chat and talk มันก็ตรงอยู่แล้ว แล้วก็เลือกงองูนะฮะ ไป54 54นะฮะถ้าต้องการนำเสนอข้อมูลที่มีภาพเคลื่อนไหว การนำเสนอมันก็ต้องใช้ PowerPoint อยู่แล้ว แล้วก็การที่มีภาพเคลื่อนไหวก็คือ PowerPoint นะฮะ PageMaker นี่คล้ายๆ Photoshop ใช้แต่งรูปนะ Word ก็คือทำเอกสารพิมพ์ งานรายงานต่างๆ Excel ก็นำเสนอข้อมูล ทำข้อมูลแบบ Spreadsheet เป็นตารางหรือทำแผนภูมิอะไรต่างๆ ก็55ก็ตอบงองูนะฮะโอเคครับ ในคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ